ค้านะสำหรับใครเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นนักค้านักขายวันนี้นะคะทำงานแบบตรงไปตรงมานะคะ นะคะใครทำงานเกี่ยวกับการเซ็นการเอกสารนะคะการซื้อการขายวันนี้การค้าการขายนะคะ ห้ามคอร์รัปชันห้ามนอกลู่นอกทางไม่งั้นโดนจับได้นะคะ แล้วก็นะคะการเซ็นเอกสารต่างๆรอบคอบเกี่ยวกับการเซ็นไม่งั้นจะมีปัญหาภายหลังนะคะการสอบการเลื่อนขั้นการสมัครงานสำเร็จค่ะ การเงินยังมีเงินเก่านะคะยังชื่นใจอยู่นะ ความรักความรักยังอบอุ่นหัวใจนะคะรักแบบพ่อพระแม่พระรักแบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์กันแบบสายบุญสายอุปถัมภ์ค่ะนะคะรักออนไลน์รักต่างแดนนะคะรักต่างวัยนะคะดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเลขเก่าให้โชคค่ะ11 20แล้วก็59นะคะทำบุญเสริมดวงนะคะฟังเทศฟังธรรม นะคะทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ป่วยอาพาธหรือทำบุญกับวัดวาอารามทำบุญกับโรงพยาบาลบริจาคเลือดนะคะหรือผ้าห่อศพลงศพได้หมดวันนี้นะคะวิธีทำบุญของคนวันเสาร์วันนี้สุขภาพของตัวท่านเองผมร่วงผมบางโรคเครียดโรคเก่ากำเริบให้ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับระบบเลือดนะคะหรือโรคเกี่ยวกับกรรมพันธุ์เนาะนะคะ ผมร่วงผมบางไหมนะคะมีความเครียดไหมภูมิแพ้ไหมนะคะดูแล